สวัสดีครับ FC ที่นี่วิถีชาวบ้านทุกท่านทุกคนครับ พบกันคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะครับพี่น้องครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ วันนี้เราจะมาตามต่อแนวทางเพื่อนบ้านนะครับพี่น้องครับ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นะครับพี่น้องครับ ครับ ปู่ศาลตาแหกเขานะครับพี่น้องครับ นะครับ ตอนนี้ก็ที่นี่วิถีชาวบ้านก็ต้องขอโทษ FC หลายๆเด้อที่หลุดพลาดไปสองงวดติดๆครับพี่น้องครับ เดี๋ยวยังไงเราจะมาตามต่อขอปู่เราอีกนะครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องครับ ไปพบกับพ่อเดือนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อเดือนครับ
ครับ ก็ขอสวัสดี FC พี่น้อง ที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดเนาะ ผู้ที่ติดตามแนวทางโชคลาภตำลาวข้ามโขง มื้อนี้ก็ได้มาหาปู่ตาแหกคือเก่า เพื่อสิมาขอโชคขอลาภคือเก่านั่นล่ะ ตามต่อ
ครับ
ว่าหลังจากที่สองรอบที่ผ่านมาก็ถือว่าหลุดไปพลาดไป ผมเองก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆ ที่มันได้หลุดได้พลาดไป มื้อนี้ก็เลยได้มาตามต่ออีก รอบต่อไปเนาะ เพื่อจะมาขอปู่ตาแหก เพื่อเพิ่น
สิขอเป็นเร็วเก่าเนาะ
ก็ถือว่าบางทีบางเทื่อเพิ่นก็อาจจะให้โชคให้ลาภ หรือว่าสิบ่ให้หลุดก็เป็นไปได้ ก็สิขอเพิ่นคักๆละมื้อนี้ จั่งใดก็พี่น้อง FC เพิ่นก็หมดไปหลายแล้วเด้อปู่ว่า แต่ก็ซอยลูกซอยหลานแหน่ อย่าหลุดอย่าพลาดหลายรอบหลาย เพราะว่าพี่น้องเพิ่นก็มันไปนำเนาะ
ครับ
จั่งใดก็ขอพรขอปู่จง ให้เข้าตรงๆ หรือว่าจั่งใดก็วันศุกร์ที่จะฮอดนี่ล่ะ เป็นวัน 7 พฤศจิกายน 2568 เนาะ
ครับผม
มาขอพรขอโชคนำกันเนาะ
ครับ ตามพ่อเดือนไปครับพี่น้องครับ
ทำไมไม่ซื้อปู่
ครับพี่น้องครับ ก็มาถึงศาลปู่ตาแหกแล้วครับพี่น้องครับ ลมก็แฮงครับพี่น้องครับ ลมก็แรงเสียเหลือเกิน นะครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับพี่น้องครับ ลมก็แรงเสียเหลือเกินครับพี่น้อง เข้ามาตามกันต่อครับพี่น้องครับ วันศุกร์ที่ 7เด้อพี่น้อง ลมกันเล่นกันจุดธูปยากพี่น้อง
หนาวบ่ไหม คือ บ่ไหม
รอจังหวะรอจังหวะ พี่น้องก็อย่าลืมรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องครับลมหนาวมาแล้ว จุดไหมจุดไหม เอาเทียนจุดให้เทียนนะครับ จุดเทียนใช้มือเอา ใช้มือขังเอาไปตัวนี้ เออตัวเนาะ ดังๆเลยเด้อ
สาธุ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 โอ้ปู่ตาแฮก ปู่ตาเจ้าปู่เจ้าย่าอยู่ในมื้อนี้พ่อเดือน และซี่พี่น้องได้มา หาปู่คือเก่านั่นล่ะเพิ่นมาขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดลาวพัฒนาในมื้ออื่น สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุสาธุเด้อเจ้าปู่ตาแหก เจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีตลอดทั้ง ภูมิไฮ่ภูมินาก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าป่าเจ้าเขาก็ดีเจ้าห้วยเจ้าหองเจ้าห้วยเจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงที่อยู่ บริเวณนี้และปกปักรักษามื้อนี้ผู้ขาเองตลอดทั้ง FC พี่น้อง เป็นที่ชาวบ้านที่เรียบง่ายแสงทองพารวย FC ผู้ที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดมันก็ได้ ส่งจิตส่งใจมาขอพรขอเลขเด็ดกับปู่ตาแหก ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่ตรงนี้ มื้อนี้ก็ได้มาฮอดมาถึงอีกคือเก่าเด้อปู่เด้อจังไดเนาะปู่เอ้ยคือจังให้หลุดให้พลาดไปหลายงวดหลายรอบเนาะปู่เอ้ยพี่น้อง FC เพิ่นก็ มันไปหลายบาทหลายสตางค์ รอบนี้วันที่7 พฤศจิกายนนี่เป็นวันศุกร์นี่ก็ขอ
ขอแก้มือใหม่เด้อ
ให้ไปเบิ่งให้ไปเหลียวไปจับใส่ให้ FC พี่น้องเพิ่นได้ กลับมาคือเก่าในเด้อปู่เด้อเพราะว่าก็หมดไปหลายแล้วก็บ่มี ทุนสิมาหาปู่อีกได้เพราะว่าลูกหลานก็หมดไปหลายแล้วหลายรอบสองรอบแล้วก็ ถือว่าหมดไปหลายบาทหลายสตางค์อันนี้ก็ขอบารมีปู่ตาแฮก เจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีอยู่ตรงนี้ก็ดี เจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าตาเจ้ายายศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรก็ดี ก็ขออย่า ปิดอย่าบัง ถึงว่าอยู่ไสก็ขอให้มารับหูรับทราบขอให้มาเขาคือเก่าคือเดิม
ให้เขาตรงๆคือเก่าคือเดิมเด้อ
วันนี้ก็ผู้ขาพ่อเดือนตลอด FC พี่น้องก็สิขอกับ
สิขอเจ็ดงวดคือเก่า
ปู่ตาแฮกมีเจ้าปู่เจ้าย่าอยู่ตรงนี้ก็ขออีก7งวดเด้อปู่เด้อนับตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไป ครบ7งวดบันไดบัดนี้ลูกหลานพี่น้อง FC มันจึงจะได้มาเลี้ยงมาให้อยู่ให้กินอีกคือเก่า
มาเลี้ยงมาเกลือ
มาเลี้ยงมาเกลือให้อิ่มน้ำสำราญให้เก่าล่ะเพราะว่า ก็ถือว่างวดนี้เป็นงวดแรกท่านปู่มีความเมตตาที่ซอยลูกซอยหลานซอยพี่น้อง FC ผู้ที่ มีศรัทธามีความเชื่อ ขอบูชาขอเคารพ เจ้าปู่ตาแฮกหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าบ้านเจ้าเมืองก็ดีเจ้าให้เจ้าหน้าแม่นางธรณี ผู้ที่คำนำให้กินคำดินให้อยู่ก็ขอจงดลบันดาลหรือว่า อย่าให้หลุดให้พลาด เด้อเจ้าปู่เอ้ยเจ้าย่าเอ้ยลูกหลานก็มาขอเพิ่งบารมีพี่น้อง งวดขออีก7งวดเด้อปู่เด้อปู่ตาแฮก ที่ผ่านมาก็ถือว่าครบแล้วก็ถือว่าได้อยู่ได้กินไปแล้วนี่ก็จะเริ่มต้นใหม่ ก็จะขอใหม่ได้ป่ะนี่ขออีก7งวด ลูกหลานจังจะได้มาให้อยู่ให้กินอีกคือเก่าตอนนี้ลูกหลานก็ บ่ท่านมีอยู่ก็ขอโชคขอลาภนะปู่ละ มันจะได้มาให้อยู่ให้กินอีกปู่บ่มีความเมตตาสงสารลูกหลานก็จะสิเอามาแต่ไสเนาะลูกหลานก็ พึ่งพาบารมีเจ้าปู่ตาแฮกนี่ละ ให้ดูแลให้โชคให้ลาภ ปู่ก็บอกไปยากดอกเพิ่นก็เมื่อนั้นมันมาอยู่ซื่อดอกนี่เพิ่นมาแล้วล่ะเพิ่นมาอยู่แล้ว มาเริ่มต้นใหม่ คือขอ7งวดคือเก่านั่นล่ะปู่เอ้ย หลานก็บ่มีหยังมาให้อยู่ให้กินดอกกินซำนี้ไปก่อน หลานมีโชคมีชัยกับ7งวดนั่นล่ะยังสิได้มาถวาย ละหมากหลากไม้ให้ปู่ได้อยู่ได้กินอีก สาธุสาธุสาธุเจ้าปู่เจ้าแม่เจ้าปู่เจ้ายาเจ้าตาเจ้ายายก็ดีตลอดทั้ง ปู่ทวดยายทวดก็ดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่นางธรณี เจ้าที่เจ้าทางเด้อเจ้าให้เจ้าหน้ามื้อนี้พวกข้า พ่อเดือนได้ตลอดทั้งพี่น้องนั่นล่ะที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดผู้เพิ่นที่ศรัทธา ในบารมีของปู่ตาแฮกที่ ศักดิ์สิทธิ์อยู่ณสถานที่ตรงนี้ มีลูกหลานก็ได้มาขอโชคขอลาภเป็นลาวพัฒนาข้ามโขง อีกคือเก่าเด้อปู่เด้อในวัน ศุกร์ที่7พฤศจิกายน2568ก็คือมื้ออื่น สองทุ่มครึ่ง ขอให้เจ้าปู่
อย่าให้รถได้พลาดเด้อ
ตาแหกเจ้าปู่เจ้าย่า ก็จะได้ให้หลุดให้พลาดให้ปู่เด้อมันหลุดมา2งวดแล้วลูกหลานพี่น้อง FC เพิ่นก็หมดไปหลายบาทหลายสตางค์ปู่ก็ เห็นอกเห็นใจเนาะสงสาร FC พี่น้องในตัวปู่เอ้ยอย่าให้หลุดให้พลาดหลายรอบหลายที่หลาย รอบนี้ก็ขอให้เข้าตรงๆเด้อปู่เด้อในถูกมงคลเล่มนี้ล่ะสิให้ตัวใดก็ขอให้ฮู้ขอให้เห็น นี่ก็ถือว่า ลูกหลานพี่น้องเพิ่นขออีก7งวด ก็ต้องเริ่มตั้งแต่งวดนี้ละเป็นต้นไปเป็นงวดแรก ขอให้เขาปังๆเด้อปู่เด้อลูกหลานก็จะได้นำมาให้อยู่ให้กินเก่าละขอให้ครบ7งวดก่อน ลูกหลานได้โชคได้ชัยมีเงินมีทอง หาปูหายาอยู่ตรงนี้ สาธุสาธุบารมี ต้องให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ลาวพัฒนาเด้อปู่เด้อ สองทุ่มครึ่งมื้ออื่นนั่นล่ะ ก็อย่าให้หลุดให้พลาดได้รอบนี้ พี่น้องลูกเต้าหลานตลอดทั้งที่พี่น้องเพิ่นอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดเพิ่นเนาะ
ผู้ปล่อย FC เนี่ยพ่อเดือน ผู้ปล่อย FC เนี่ยจังหน่อย
ก็คุยกับ FC
ว่าไปเลย
ครับก็ ก่อนอื่นเนาะก็ต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้อง ที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือว่าอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ดี ผมเองก็ แสดงความเสียใจนำกับ FC อยู่ดอกพี่น้องที่ว่าตัวเลขเนาะ2รอบที่ผ่านมาก็ถือว่ามันหลุดมันพลาดไป ผมก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เฮ็ดให้พี่น้องเนาะหมดเงินหมด ทองไปหลายบาทหลายสตางค์อยู่ผมเองก็ได้ความเสียใจเนาะที่ว่าตัวเลขมันก็บ่เข้าผมเองก็จักสิว่าจั่งใดผมก็อยากให้เข้าทุกๆงวดทุกๆรอบเนาะ
ครับ
เพราะว่าก็ รอบนี้ก็เลยว่ามาหาปู่มาขอใหม่เบิ่งปู่ว่า คือสิมาขอต่อใหม่7งวด มาเริ่มต้นใหม่ กับปู่ตาแหก
ครับ คิดคนจะจีเลี้ยงจะสิเกลือ
เพราะว่าเฮาก็ รอบแรกก็7งวดก็เพิ่นให้ครบไปแล้วก็ได้มาเลี้ยงมายกสารให้เพิ่นแล้วพี่น้อง FC ก็ซอยกันคนละเล็กละน้อย ถูกปัจจัยรวมสร้างรวม ถือผลไม้หลากไม้ผมเองก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่มีน้ำจิตน้ำใจ ใจเป็นบุญเป็นกุศลเนาะใจดีใจงามที่ได้ ร่วมซอยแต่มารอบนี้ก็เลยว่าขอปู่ใหม่เด้อปู่ว่า7งวด จังสิได้มาเลี้ยง FC พี่น้องเพิ่นจังสิได้มีเงินมีทอง มาซื้อผลไม้หลากไม้หรือว่ามาเลี้ยงให้ปู่ถวายให้ปู่ได้อยู่ได้กิน ขอให้ครบ7งวดก่อน เพราะว่าถือว่างวดนี้ก็เป็นงวดแรก
วันแรงเนาะ
ก็รอลุ้นเบิ่ง ผู้เพิ่นสิมีความเมตตาให้ได้ส่ำใดเฮาก็ รอลุ้นไปนำกันเนาะผมเองก็บ่สามารถสิฮู้ได้ว่ามันสิ เข้าหรือสิหลุดก็ขอโทษขออภัย ขอโทษพี่น้อง FC เนาะที่เพิ่นมีความศรัทธามีที่ให้กำลังใจหรือว่า
ครับผม
ช่วยเหลือมาตลอดครับผมเองก็ ขอขอบคุณทุกท่าน ทุกคนนั่นล่ะพี่น้องที่อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดที่ให้กำลังใจแล้วก็บ่ทิ่มกันเนาะ
ครับ เป็นรูเล็กถูกมั้ย
แล้วเราก็มาลุ้นเลขธูปกับปู่เบิ่งเป็นงวดแรกปู่เพิ่นสิ ต้มเด็ดรอบนี้ก็จะให้หลุดได้ปู่ ลูกหลานก็ หมดไปหลายแล้วได้ ปู่บ่สงสารก็จักสิว่าจังไดแล้วปู่เอ้ยได้ก็ ใส่ปู่ตาแหกที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงนี้ล่ะเจ้าปู่เจ้าตาเจ้า ปู่ย่าตาทวด สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางก็ดี อย่าหลุดอย่าพลาดหลายงวดหลายรอบหลายต่อปู่เอ้ยงวดรอบต่อไปนี่ขอให้เข้าตรงๆเด้อปู่เด้อ
ผมมาอีกเลย อย่าให้รุดอย่าให้พลาดเลยเนาะโอเดนเนาะ
โอ้ยอย่าให้หลุดให้พลาดเราสงสาร FC พี่น้องเพิ่นแน่เด้อปู่เด้อไปเบิ่งไปเหลียวไป ให้โชคให้ลาภเพราะเพิ่นได้มีอยู่มีกินเพราะได้แบ่งปันกันไป ได้โชคได้ลาภไปได้แบ่งให้ปู่นำส่วนหนึ่งเนาะส่วนหนึ่งก็ พวกค่ากับข้าวกับน้ำไปถ้าเพื่อว่ามีโชคมีลาภถ้าปู่มีความเมตตา รอบนี้ก็จะได้ก็ขอให้พี่น้องเพิ่นได้ขึ้นมาในเถาะปู่เอ้ย เพราะพลาดไปสองงวดล่ะ นี่ก็ถือว่าเริ่มต้นใหม่ได้ปู่งวดนี้คือมาขอใหม่เป็น
เป็นงวดแรกเนาะ
ขออีก7 งวด
พอไปอีก7 งวด
ขอไปอีก7งวดเด้อจังจะได้มาเลี้ยงมาให้ปู่ได้อยู่ได้กินอีก ลูกหลานก็บ่มีเงินมีทองเนาะก็อาศัยปู่นั่นล่ะ ซอยจะได้มีอยู่มีกินมีเงินมีทองมาเลี้ยงมาแบ่งปัน เนาะก็ต้องแบ่งปันกันไป ขอโชคขอลาภปู่นี่ล่ะ ลุงนี่ อย่าให้หลุดอย่าให้พลาดเด้อปู่เด้องวดนี้จะได้ขอให้เขาแน่ต่อ
2 4 5มึง
น้อง FC เพิ่นก็รอคอยรอปู่นั่นล่ะรอความหวัง ได้เงินใหม่ได้ หม่องอยู่หม่องเซาดีแล้วก็สิลืมลูกลืมหลานอยู่บ่ลืม FC พี่น้องอยู่บ่ปู่เอ้ย ลูกหลานก็จะได้เอาไม้กินอีกคือเก่านั่นล่ะบ่ทิ่มบ่ปะดอกขอให้เขาตรงๆรอบนี้หรือว่างวดแรก คันปู่สิ ขอไปอีก7งวด ลูกหลานก็สิได้มา เลี้ยงให้อยู่ให้กินคือเก่านั่นล่ะ
บ่แม่นเลย24นี่ออกยัง
เนี่ย
มา24อีกแล้วประเด็น
ออกแล้วออกมือหนู
ออกมื้อนี่ล่ะ
ออกมือแล้วเนาะ26ก็ยังให้ออกไปแล้วออก
จังไดก็อย่าให้หลุดให้พลาดเด้อปู่เด้อลูกหลาน
เนี่ย สงสารลูกหลานเนี่ยต่อ FC พี่น้องคนนี้
เข้า3ตัวตรงๆเลยแม่ปู่เอ้ย
จักรอบแม่ปู่
ครับ เพราะว่าให้ พอหลุดไป2รอบแล้ว
ไป2รอบนี่
เข้าที่3แกมือใหม่เนี่ยเข้า3ตัวตรงๆนะปู่เด้อ
ก็จะได้
เป็นอย่างน้อยเนาะ0บ่ เพจ4เขา2 4เขาเนียนคักๆ2 4 9ละ2 4 8เนาะ48นี่บอกมันเก่าเนี่ย
เก้า
เก่าสองเขาออกไปแล้วเมื่อคืนเนาะ
29ออกไปเมื่อคืนนี้29 26
เก่าอีก
เก่า
งามเนาะ ว่าสวยนะเนาะ
ถ้าจับได้เมื่อวานก็เทแล้ว
เทตึงหนึ่งนี้
ให้แต่เมื่อวานนะ
เมื่อวาน เขา
9 2 9ออกไปแล้วมา2 4 9นี่9ชัดเจน
46นั่นเลย46 ครับเดี๋ยวให้ผู้เดินสรุปให้ FC ฟังอีกครั้งหนึ่งเด้อ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้ผู้เดินสรุปตัวเลขให้ FC ฟังหนะครับผมเชิญผู้เดินครับ
ครับก็สิขอสรุปตัวเลขเนาะมื้อนี้ก็ได้มา หาปู่ตาแหกคือเก่า เพราะว่าเพื่อสิมาขอ ปู่ใหม่ก็คือสิขอเป็นรอบใหม่ขอ7งวดอีก หลังจาก ที่มันก็ได้หลุดไปพลาดไป2งวดก็เลยเริ่มต้นใหม่มื้อนี้เป็นงวดแรก จุดธูปมื้อนี้มงคลเนาะก็ได้ตัวเลขก็คือ249 249ก็เลยจับคู่ให้ก็คือ24ตัวนี้กับตัวนี้49ตัวนี้กับตัวนี้เนาะ ส่วน29ตัวนี้กับตัวหน้ากับตัวหลัง ส่วน46นี่ก็คือยัน9นี่มันกลับหัวลงเป็น6ก็เลยเขียน46ให้นำตัวหนึ่งหางหนึ่งเนาะ
ครับ
พี่น้องเบิ่งแล้วก็ คิดว่าผมว่าก็ยัน6นี่มันยัน9นี่มันกลับหัวลงเนาะเป็น6ก็เลยเขียน46ให้นำ FC พี่น้องเบิ่งแล้วก็ มักหรือบ่มัก ก็บ่เป็นหยังคันมักก็ตามบ่มักก็เฮาก็เฮ็ดเป็นเพียงแนวทางเนาะ ก็บ่สามารถสิฮู้ได้ดอกว่ามันจะออกตัวใด พี่น้องก็พยายามใส่ดุลพินิจหรือใส่วิจารณญาณในการเบิ่ง หรือว่าการชม แนวทางทุกสิ่งทุกอย่างมันตัวเลขเนาะมันก็
ครับนี่เขาไม่รู้ใจ
มีเขามีหลุดเป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องได้ไปวิเคราะห์เบิ่ง
ครับ
หรือว่า
เขาก็ต้องเบิ่งซอยกันเนาะ
ก็ต้องพิจารณาซอยกันเบิ่งมักก็จังค่อยตามเด้อพี่น้องเด้อจังค่อยลงทุน
ครับเบิ่ง ไว้ก่อนจักงวดสองงวดก็ได้
เบิ่งไปก่อนก็ได้เพราะว่างวดนี้ถือว่าเป็นงวดแรกก็เฮาจะเฝ้าลงทุนก็ได้
ครับขอทั้งหมดจะขอคือเขาไปถึงว่า
สิขอคือเก่า7 งวด
ขอเจ็ดงวดนับตั้งแต่มื้อนี้ก็ถือเป็นงวดแรกก่อน
นี่ นี่คืองวดแรกมื้อนี้ก็รอเบิ่งไปก่อนก็ได้อย่าทันลงทุน
ครับผม
ถ้าเลยมันเข้าไปแล้วงวด2งวดจะค่อยลงทุนก็ได้เฮาก็ เบิ่งไป เพื่อศึกษาไปก่อนเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางไปก่อนเนาะ
ครับ พอเดือนมี ความฝันของหยังไงบ่
บ่ขึ้นบ่ได้ฝันเลยมันขึ้น
ความฝันเลยเนาะ
ครับก็ถือว่ามื้อนี้ก็สิมาหาปู่ตาแหกแหละ
หมายถึงว่า รถพาไป ครับ
จะได้ก็ให้ FC พี่น้องเราลอง พิจารณาเบิ่งช่วยกันเด้อสิเข้าหรือสิหลุด
แม่น
ก็บ่ฮู้แต่ว่ารอบนี้ก็ขออีก7งวด
ครับ
ครบ7งวดมันจังสิได้
สิมาเลี้ยงมาเกลือบ่เนาะ
มาเลี้ยงมาให้ปู่ให้ย่าได้กินอีกรอบนึง
แม่น
เพราะว่ารอบแรกก็ถือว่าได้อยู่ได้กินไปแล้วได้มาเลี้ยงมา ยกเงินยกซ่านให้ครบแล้ว
ว่าปู่ อุดมสมบูรณ์เรามีกำลังไปไกล
ได้กินอุดมสมบูรณ์แล้วก็มีกำลังมีพลังไปเที่ยวทั้งใดบุนี่บ่
มาเด้อปู่เด้อมาเด้องวดนี้เด้อ
มาเด้อปู่เอ้ยมาอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่านั่นล่ะมา
มาอยู่เฮือนอยู่ซ่านคือเก่าคือหยังเด้
โปรดมาผายลูกเต้าหลานคือเก่านั่นล่ะลูกหลานก็จะได้นำมาอยู่กินอีก
เฮือนใหม่ก็เฮ็ดให้ก็สร้างให้แล้ว
เงินไม่ก็สร้างให้แล้วแนวใดก็มีให้ ครบแล้วล่ะ
ครับ
อันนี้ก็ช่วยลูกช่วยหลาน
ให้มา ให้โชคให้ลาภเหมือนเก่าๆเด้อ
กินอิ่มแล้วก็ลืมลูกลืมหลานบ่
มาลืมนะ
อย่าลืม FC พี่น้องเด้อปู่เอ้ย
ฟังมื้อนี้
FC พี่น้องเพิ่นก็มีน้ำจิตน้ำใจ
ครับ
เพิ่นก็ได้ช่วยมาร่วม เพื่อซื้อผลไม้รากไม้ให้กับปู่ล่ะพอได้อยู่ได้กินงวดนี้ก็ขอให้ปังขอให้เฮงเด้อปู่เด้อขอให้ไปเบิ่งให้แน่ถือว่าเป็นงวดแรก
ครับผม เอาสรุปสุดท้ายแล้วก็ให้พร
เนาะ
FC นำ
ครับก็คือตัวเลขเนาะพี่น้อง FC ก็เบิ่งไว้หรือว่าแคปไว้ก็ได้เพื่อ
ครับ
เอาเบิ่งไว้ซื่อๆบ่ต้องอย่าทัดลงทุนให้เลขมันเข้ากันจังค่อยลงทุน
ครับ
ครับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณเนาะ FC พี่น้อง ผู้ที่ มีความศรัทธาเนาะมีน้ำจิตน้ำใจที่ให้ ช่วยเหลือ โอนเงินมาซื้อผลไม้รากไม้หรือว่าร่วมสร้าง ศาลพระภูมิให้เพิ่นหรือว่าเฮ็ดเฮือนน้อยให้เพิ่นเนาะให้ปู่ตาแหก ผมเอง ขอขอบคุณอีกทีนึง ที่มีน้ำจิตน้ำใจใจเป็นบุญเป็นกุศล ร่วมด้วยช่วยกันเนาะได้ ร่วมสร้างร่วมถวายเมื่อนี้ผมเองก็ขอขอบคุณทุกท่าน ในงวดวันที่7นี่ที่ฮอดในลาวพัฒนาข่าวโค้งก็ ขอบารมีปู่ตาแหกหรือว่าเจ้าปู่เจ้าย่าอยู่ตรงนี้ก็ดีเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ครับ
จงนำไปซอยลูกซอยหลานซอยพี่น้องซอย FC นี่เด้อผู้เพิ่นที่ อยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือว่าอยู่เมืองนอกเมืองหน้าก็ดีที่ใส่แรงงานในกรุงเทพกรุงไทย ขอให้ลูกหลานเพิ่นมีโชคมีชัยมีเงินมีทองมีอยู่มีกิน ขอบารมี ปู่ตาแหกจงดลบันดาลสาธุขอให้ปังขอให้เฮงเด้อ
ครับก็อย่าลืมคนละไลค์ อย่าลืมคนละไลค์คนละแชร์เนาะ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจ
ครับ
ที่นี่วิถีชาวบ้านวิถีเรียบง่ายตลอดทั้งแสงทองพารวยเนาะ
ครับสำหรับ FC ที่เขามาใหม่ยังบ่ทันหูนี่เนาะ
ก็มาใหม่ก็ยังบ่ทันเห็นก็กดไลค์กดแชร์ให้นำแน่
ก็ติดตามเบิ่งตามคลิปย้อนหลังได้เนาะว่า
ตามคลิปได้
เขาจังได๋หลุดจังได๋มาจังได๋แน่เนาะ
ครับมันก็
ครับ
ลองเบิ่งงวดนี้ก็ถือว่ามาขอปู่ใหม่อีกเป็น7งวด
ครับผม
นี่ก็ถือว่าเป็นงวดแรกสิเขาหรือสิหลุดก็เฮาก็รอลุ้นไปนำกันมื้ออื่น
ครับให้พี่น้องเฮาเฮ็ดเพียงแค่แนวทางพี่น้องก็
เป็นเพียงแนวทางให้พี่น้อง
จงพิจารณาเบิ่งไปผมในกันเนาะ
พิจารณาไปนำกันเด้อก็บ่สามารถฮู้ได้เนาะ
ครับ ครับ
ก็ขอขอบคุณทุกท่าน
รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้อง
ครับจังได๋ก็ขอให้ปังขอให้เข้าเด้อปู่เด้อไปเบิ่งให้แหน่
ครับ ครับ ครับ
เอ้า
สุดท้ายนี้ วิถีชาวบ้านแล้วก็วิธีเรียกง่ายต้องขอขอบคุณพ่อเดือนนะครับพี่น้องครับที่มาตามแนวทาง ปู่ตาแหกนะครับพี่น้องครับจุดธูปมงคลจุดธูปเสียงไทายนะครับพี่น้องครับขอปู่ตาแหกนะครับพี่น้องครับหลังจากให้มา7-8งวด ติดเนาะแต่ก็หลุดไป 2งวดครับพี่น้องครับล่าสุดก็หลุดไป 2งวดก็เลยมาขอปู่ใหม่
ที่เป็นงวด ก็หลุดไป 2 งวด เริ่มต้นใหม่
ก็สิบ่ได้ไปขอหม่องไหนอีกแล้วว่าแต่นี้สิมาขอในปู่นี่ละ
ก็คือมาหาแต่ปู่นี่แหละปู่ เพิ่นหายหรือบ่ให้
ถ้าไปขอหลายหม่องหลายบ่อน FC ก็งง
งงแม่นแม่น
<laughs> FC ก็สิได้ ลงทุนอยู่หม่องเดียวเนาะ
ผิดหรือถูกเฮาก็ เสี่ยงโชคไปนำกันก่อนหรือเบิ่งไปซื้อก่อนก็ได้ดอก
ครับผม ขอให้ปังๆเด้อสาธุสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่อยปังๆค่อยเฮงๆเด้อปู่เอ้ย สาธุไปเบิ่งไป เดี๋ยว